สวัสดีครับ หลายคนเคยมีอาการที่เป็นรองช้ำเรื้อรัง เป็นแล้วไม่หายสักที และลองมาหลายวิธีแล้ว เช่นการฉีดยาเข้าตรงจุด หรือการทานยา และในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอแดนนี่จะมาแนะนำวิธีการดูแลอาการรองช้ำเรื้อรัง ด้วยการฉีดเกล็ดเลือดเข้มข้นครับ เรียนเชิญคุณหมอแดนนี่ได้เลยครับ
ครับสำหรับวิธีในการรักษาโรครองช้ำนะครับในกรณีที่รักษามาหลายวิธีแล้วเนี่ยอันแรกต้อง confirm การวินิจฉัยก่อนว่าในโรคนี้เป็นรองช้ำจริงๆซึ่งในกลุ่มที่คล้ายกับโรครองช้ำก็มีหลายโรคนะครับอย่างเช่นในกลุ่มของเส้นประสาทชื่อเบรกสเตอร์เนี่ยโดนกดหรือในกลุ่มของกระดูกส้นเท้าร้าวเรื้อรังหรือในกลุ่มของไขมันในส้นเท้าน้อยหรือเป็นคู่กันอะไรยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าในกลุ่มของโรครองช้ำแล้วเนี่ยรักษามาหลายๆวิธีแล้วไม่หายเช่นเราอาจจะใส่รองเท้ารองช้ำไปแล้วหรือใส่ night splint ไปแล้วหรือทำ shock wave ไปแล้วเนี่ยทำกี่ครั้งก็ยังอาการทรงๆอยู่แล้วอยากจะดีขึ้นเนี่ยหนึ่งในวิธีที่ทำในการปัจจุบันก็คือการฉีดเกล็ดเลือดเข้มข้นนะครับซึ่งเกล็ดเลือดเข้มข้นเนี่ยก็คือนำเลือดของเรามาปั่นเอาเกล็ดเลือดออกมาเนี่ยเพื่อมาฉีดในตรงที่เป็นจุดอักเสบเรื้อรังหรือจุดที่เป็นรองช้ำก็คือจุดเกาะของแผ่นฝังผืดที่ชื่อ Plantar Fascia นะครับถามว่าหลักการช่วยยังไงก็คือว่าในกลุ่มของโรครองช้ำเนี่ยเกิดจากแรงกระชากสะสมทำให้เกิดอักเสบสะสมและเกิดเป็นผังผืดบริเวณตรงส้นเท้าเนี่ยฮะการเดินไปแต่ละก้าวก็เกิดการปวดเพราะว่ามันมีการอักเสบสะสมหรือพังผืดตรงนั้นการฉีดเกล็ดเลือดเนี่ยก็เหมือนเรากระตุ้นสร้างให้เซลล์เราฟื้นคืนขึ้นมาก็คืออาจจะกระตุ้นให้เกิดการสร้างในกลุ่มของแผ่นผังผืดที่จุดเกาะนั้นดีขึ้นสำหรับเกล็ดเลือดเนี่ยก็มีหลายแบบนะครับก็คือเกล็ดเลือดที่แบบมี เม็ดเลือดขาวสูงกับเกล็ดเลือดที่มีเม็ดเลือดขาวต่ำเนี่ยอันนี้ก็ต้องอยู่ที่คนไข้ว่าเหมาะกับวิธีไหนนะครับว่าเราจะใช้แบบไหนโดยปกติถ้าเราจะฉีดเข้าไปแล้วเห็นผลเนี่ยโดยส่วนใหญ่ฉีดไปแรกๆจะไม่ดีขึ้นแต่มันจะค่อยๆซ่อมสร้างโดยปกติก็ประมาณสามอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนจะค่อยๆดีขึ้นในบางรายก็ต้องฉีดถึงประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งแต่ในบางรายที่เป็นน้อยก็ครั้งสองครั้งก็ดีขึ้นครับ
แล้วเกล็ดเลือดที่คุณหมอแจ้งเมื่อกี้ว่าเป็นเกล็ดเลือดเม็ดเลือดขาวสูงกับเม็ดเลือดขาวไม่สูงมันต่างกันยังไงในการดูแลการรองช้ำครับ
ครับกระบวนการก็คือเราจะคัดแยกต่างกันที่เราจะเอาเม็ดเลือดขาวในกลุ่มที่ เราจะใช้ในกลุ่มของเม็ดเลือดขาวต่ำกับเม็ดเลือดขาวสูงเนี่ยอยู่ที่ว่าคนไข้นั้นเขาเป็นระยะที่เท่าไหร่อย่างเช่นเป็นมานานเท่าไหร่เช่นระยะแรกหรือว่าเป็นมาระดับเรือนหรือหลักปีเนี่ยซึ่งการที่จะใช้เนี่ยอาจจะต้องดูกับคนไข้ว่าเป็นระยะไหนแล้วก็เป็นระดับไหนครับ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับ ที่มีการรองช้ำเรื้อรังไม่หายสักที ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ